สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ วันนี้คลิปรีวิวของเราจะพูดถึงสินค้าจาก Samsung แน่นอนครับว่า เมื่อ Samsung เปิดตัวสินค้าหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหูฟัง และที่เราใส่อยู่นี้นะครับ ก็คือ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจนะครับ นั่นคือนาฬิกาครับ Samsung Galaxy Watch Ultra รุ่นท็อปสุดอยู่ในมือเราแล้ว มันเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเรามารับชมได้เลยครับ สำหรับรูปลักษณ์หน้าตาของ Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ให้ดูแบบไกลๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเจาะทีละจุดนะครับ ตั้งแต่หน้าปัดตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบใช้คำว่าแกร่งมากๆนะครับ โดยการติดกระจกในแบบ sapphire นะครับ และก็ขอบตัวข้างๆที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับก็เรียกได้ว่าแกร่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ประกอบกับในส่วนต่างๆที่เรียกว่ามันทำให้ตัวเริ่มเหลี่ยม แต่ว่าหน้าปัดยังเป็นหน้าปัดกลมอยู่ได้แบบนี้ ด้านข้างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับไมโครโฟน 1 จุดนะครับ แล้วก็ลำโพงขนาดใหญ่มากๆนะครับ ในฝั่งซ้ายมือ แต่ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ ซึ่งเป็น 2 ปุ่ม แล้วก็ปุ่ม Action นะครับ ซึ่งสามารถสั่งงานได้นั่นเอง ข้างล่างนะครับถ้าดูแบบนี้เซ็นเซอร์จะเหมือนเดิม แต่ถ้าสมมติพลิกนิ้วนี้ปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าเซ็นเซอร์นั้นจะมีทั้งหมด 13 จุดนะครับ Bioactive ตัวใหม่ ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบชาร์จตัวใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งจะไม่สามารถใช้กับของเดิมได้อย่างแน่นอน การเปลี่ยนสายนะครับ ก็จะทำได้โดยการกดนะครับ โดยสายของตัวนี้ก็จะกดออกมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ โดยข้อตรงนี้นะครับก็ทำจาก ความวัสดุที่มีความแข็งแรงสูงนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไทเทเนียมแหละครับ วิธีการใส่กลับนะครับ ก็ต้องกดให้มันดังแก๊ก อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ตอนนี้เข้าแล้วนะครับ ก็จะดังแก๊กแบบเมื่อกี้ครับ สำหรับหน้าปัดนะครับ ก็จะเป็นหน้าปัดที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ ผมได้เขียนสเปคนะครับ อยู่ข้างๆซ้ายมือนะครับ ว่าความละเอียดเป็นอย่างไร แต่ refresh rate ของมันนั้นสูงถึง 60 นะครับ ซึ่งของเดิมนั้นไม่ถึงนะครับทำให้ในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งาน เนี่ยมันจะลื่นไหลได้มากขึ้นนะครับ นอกจากการปัดนะครับ มันก็สามารถปัดด้านข้างเป็นแบบ type แบบนี้ ดูการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะดู notification จากการปัดฝั่ง ด้านของซ้ายมือแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถปัดแบบนี้ได้อีกนะครับ ปัดลงไปเป็นตัวของโปรแกรมนะครับ แน่นอนมันเป็น Wear OS ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆได้ แล้วก็ยังมีการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งสามารถจะปัดจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมฟีเจอร์ต่างๆ มาแบบจัดเต็มได้นะครับแล้วเวลาที่ลงน้ำนะครับ ก็สามารถที่จะกดไล่น้ำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ เนี่ย press and hold นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไล่น้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ต่อมานะครับ ในการใช้งานนะครับ นอกจากเมื่อกี้การปัดแล้ว bezel ของมันนะครับ ก็ยังสามารถที่จะลูบแล้วเปลี่ยนหน้าจอได้แบบนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะลูบได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ แต่ว่าจะต้องกดเข้าไปลึกนิดนึง เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ อันนี้ก็ต้องสังเกตแล้วก็ต้องกดดีๆ เพราะว่าปกติถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกคือเราสามารถที่จะลูบวงแหวนได้ แต่ว่าตอนนี้รุ่นคลาสสิกจะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นรุ่นธรรมดาและ Ultra เลยครับ มาถึงในเรื่องของฟีเจอร์กันบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้ากดตรงไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกของหน้าปัดนะครับ ซึ่งสามารถ add face watch ได้หลากหลายรูปแบบ และบางแบบเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานที่เป็นแบบที่เป็นกลางคืนได้นะครับ ซึ่งเรามีคลิปที่จะสาธิตให้คุณดูนะครับว่าเวลาที่เราเลือกหน้าปัดตัวนี้นะตัวแรกเนี่ยมันสามารถที่จะ custom นะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ กดงี้ปุ๊บ custom ข้างในนะครับ ก็สามารถที่จะดูว่าเราจะเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยน index นะเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยน color นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้ แต่พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดถูกหรือว่า back กลับมาก็ได้เช่นเดียวกันครับ พอกดแบบนี้ปุ๊บนะครับ หน้าปัดก็จะถูกตั้งแบบนี้ แต่ทีนี้เราจะให้คุณดูว่าถ้าสมมติหน้าปัดเนี่ยมันอยู่ในสภาพแสงน้อยนะครับ เป็นอย่างไร วิธีการนะครับก็คือเราจะดับไฟจากตรงนี้นะครับสตูดิโอของเราให้หมดนะครับ แบบนี้เลย ตอนนี้หน้าปัดมืดตึ๊ดตื้อแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าพอหน้าปัดมืดเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนนะครับ สีให้เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง เนี่ยจะต้องใช้แสงกล้องนิดนึงนะฮะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะมองกลางคืนได้ง่ายมากขึ้น และ always on display นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยให้ดูแบบนี้เลยนะครับ always on display จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับเป็นสภาพแสงแบบปกติกันนะครับ นี่พอเป็นแสงปกตินะครับ ตอนนี้คือเปิดไฟ 1 ดวง 2 ดวง และ 3 ดวงครับ พอ 3 ดวงเสร็จปุ๊บ สมมติว่าเรากดให้มันกลับมานะครับ เมื่อมันจับได้ว่าแสงมันปกติ หน้าจอก็จะกลับมาแบบนี้นั่นเอง ถือว่าล้ำมากๆนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของตัวฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ ก็เรียกได้ว่า Samsung นั้นก็จัดมาให้แบบเต็มอยู่นะครับ สามารถที่จะทำอะไรบ้างนะครับ 1. ดูแลเรื่อง heart rate นะครับ สามารถที่จะวัด ECG นะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะกดวัดได้จากตรงนี้ทั้ง blood pressure แล้วก็ ECG นะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์วัดการนอนที่เรียกได้ว่าละเอียดมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเข็มทิศดิจิตอลตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ คือหน้าปัดปกตินั้นก็สามารถที่จะมีได้เนี่ย ผมลองเลื่อนปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนองศาไปเรื่อยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญครับ เรายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมกล้องได้นะครับ รวมถึงฟีเจอร์ที่เป็นการใช้งานแบบฉุกเฉินนะครับ เรียกได้ว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เหมือนกับในรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ว่าเพิ่มเติมเรื่องของความแข็งแรงและแข็งแกร่งเข้าไปนะครับ รวมถึง CPU ที่ประมวลผลเร็วขึ้น GPS ที่จับแบบ Dual Band นะครับ L1 และ L5 เพิ่มความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับ ถ้าสมมุติว่าเข้าไปในหน้า Setting นะครับ แบบนี้คุณจะสังเกตว่าก่อนที่เราหน้า Setting เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกแบบประหยัดพลังงานได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดระหว่างโหมด Theater หรือว่า Sleep ก็ได้เช่นเดียวกัน Setting ของตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เรียกว่ามาครบเลยนะครับ ก็ขอเริ่มต้นกับเรื่องของหน้าจอนะครับ ซึ่งสามารถปรับ Adaptive ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Always on Display Raise to Wake การตั้งเวลาได้หมดแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงแบตเตอรี่นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ก็คือ power saving นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ limit health feature ได้นะครับ รายงานการใช้งานแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าเราใช้งานอะไรไปแล้วบ้างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าเอ้ยจะตั้งเป็นโหมดของ Watch Only Watch Only คือมันสามารถที่จะทำงานเป็นแบบนาฬิกาเดียว เพื่อจะทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ยาวนานสุดๆถึง 100 ชั่วโมงนะครับ เขาบอกว่า 100 ชั่วโมงเนี่ยคือต้องปิด always on display นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบ normal แบบปิด always on display จะอยู่ได้ 80 ชั่วโมงครับ แล้วก็ถ้าเป็น normal แบบเปิด always on display โดยที่ไม่มีการออกกำลังกายอยู่ได้ 60 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างนาน อันนี้คือบอกเผื่อเรื่องของแบตเตอรี่ไปด้วยเลยสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ ต่อมานะครับก็คือการตั้งค่าปุ่มตรงกลางนะครับ หรือ action button ก็สามารถที่จะตั้งค่านะครับ โดยการที่เราสามารถที่จะกดว่าจะให้ทำงานเป็นอะไรนะครับอย่างเช่น Samsung Health ออกกำลังกาย จะตั้งเป็นเปิดไฟฉาย ตั้งเป็นล็อกหรือว่าไม่ให้ทำงานนะครับ สามารถที่จะเลือกการ action ได้ว่าจะกดทีเดียว หรือจะกด double ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด Silent Mode นะครับ โดยที่ Silent Mode นั้นแค่กดค้างไว้ 5 วินาที เราก็จะสามารถที่จะทำเรื่องของ Double Press นะครับ เพื่อจะเข้าสู่แอปพลิเคชันบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ Press and Hold นะครับ ก็คือการทำงานแบบกดค้าง ไว้แต่สั้นๆนะครับ เป็นการเข้า Bixby แล้วก็สามารถย้อนกลับได้นะครับ ปุ่ม back เนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับทุกอย่างได้หมด นอกจากนี้นะครับ gesture พวกการสั่งงานนะครับ อย่างเช่นการ double punch นะครับ ก็คือการหนีบๆแบบนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ การ shake นะครับ เนี่ยข้อมือนะครับ บิดบิดเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน สามารถตั้งให้รับสายวางสายอะไรต่างๆ knock knock ก็ทำได้นะครับเคาะประตูอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือมันรองรับ Google Wallet นะครับ ก็คือการจ่ายเงินด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผ่านบัตร KTC ธนาคารกรุงเทพ ตัว TTB KBank และ True Money สามารถที่จะใช้งาน Google Pay นะครับ ได้จากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อ Spotify ได้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าจะเชื่อมต่อ Spotify เช่น อันนี้คือผมเชื่อมไปแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะ กด นะครับ ว่าจะเอาเสียงเข้ามาจากนาฬิกาได้เลยหรือเปล่านะครับ โดยการถ้าสมมุติว่าเราจะปรับเสียงเนี่ย เราก็คือเราต้องดันขึ้นแบบนี้นะครับ ใช้ ขอบนะครับ หรือจะใช้การกดก็ได้แบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเอาระหว่าง ลำโพงนะครับ ของเรา ตัวนาฬิกาหรือว่ามือถือนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้แบบนี้ และถ้าติดตั้งแอป Line เข้าไป มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการโต้ตอบนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากพิมพ์ได้จริงๆ แนะนำว่าให้ติด Gboard ไปเลยครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ และที่สำคัญครับคือเราสามารถใช้งานกับ กล้องนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อกล้องปุ๊บนะครับ กดปุ๊บเนี่ย มือถือ ก็จะเห็นภาพหมดเลยนะครับ สมมติผมเอามือถือเนี่ยยิงขึ้นไปเงี้ย คุณก็จะเห็นว่า เอ้ย ภาพนะครับ มันก็คือจะมาจากมือถือเลย เราก็ยังสามารถที่จะกดจะสลับเป็นวิดีโอได้นะครับ นี่ ก็เนี่ยมือถือวิ่งไปไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะแสดงผลได้นะครับ แสดงเป็นแนวนอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Galaxy Buds นะครับ ก็คือสามารถที่จะ มีการเชื่อมต่อกับบัตร3และบัตร3 Pro อะไรเงี้ย เชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลย โอเค เล่ามาถึงประมาณนี้นะครับ ฟีเจอร์ของมันนี่เขาเรียกว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการออกกำลังกายนั้น มันก็มีดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของโหมดออกกำลังกายกันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่โหมดออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวขอสาธิตอันนึงก่อน ก็เนื่องจากว่าตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกดให้มันเป็น Silent Mode นะครับ นี่กดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ โดยที่เราจะไม่ไมค์ไปต่อใกล้ๆนะครับ มันจะดังแบบนี้นะครับ แล้วนาฬิกาก็จะสั่นด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับดังประมาณนี้เลยนะฮะโอเคตอนนี้เรากลับมาสู่โหมดออกกำลังกายกันดีกว่านะครับว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ นอกจากเรื่องของการวัด heart rate นะครับผ่านเซนเซอร์ด้านล่างตรงนี้ที่เรียกว่าละเอียดมากๆอยู่แล้วนะครับ ในโหมดของ Samsung Health นะครับก็สามารถที่จะจับในเรื่องของ1นะครับตัว Energy นะครับว่าร่างกายของเราเป็นยังไงนะครับโดยการวัดจากการนอนนะครับ แล้วก็วัดว่าเอ้ยเวลาเรานอนเป็นยังไงนะครับวัด sleeping อะไรต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึง การออกกำลังกายอย่างนี้มันก็จะมีผลต่อ energy นะครับต่อมานะครับก็คือ daily ตัวนี้นะครับก็คือเราดูว่าเอ้ยการเดินของเราเป็นยังไงนะครับการเผาผลาญเป็นอย่างไรนะครับ total ต่างๆนะครับสามารถที่จะวัดได้แบบนี้เลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยทีเดียว แล้วก็รวมถึง workout นะครับ workout ก็สามารถที่จะดูได้แบบนี้โดยตัวนี้จะมีโปรแกรมชื่อว่า Multi Sport ก็คือสามารถที่จะออกกำลังกายได้แบบหลากหลายรูปแบบนะครับไตรกีฬานะครับ ตัวของแบบนี้ได้นะครับแล้วก็กีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยแบบวิ่งก่อนว่ายน้ำก่อนอะไรเงี้ยก็ได้เดินนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ก็ สามารถที่จะจับในเรื่องของ GPS ได้นะครับสมมุติว่าเราเลือกไปเดินนะครับก็จะเป็นผลแบบนี้นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลย สำหรับคนที่บอกว่า ถ้าสมมุติว่านอกจากการเดินแล้วอะเราอยากเพิ่มต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะกดเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับโปรแกรม Exercise ก็มีให้เลือกเยอะพอสมควร แต่ว่าน่าเสียดายครับคือไม่มีตัวของ weight training ที่แยกออกมานะครับ แต่จะมีท่าต่างๆที่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ แล้วก็รวมถึงถ้าสมมติว่าเรา อยากเอาบางอย่างเข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะกดได้นะครับสมมติว่า ผมอยากจะเอาตัวของการออกกำลังกายที่เป็นแอโรบิกเข้าไปนะครับ เนี่ยก็จะสามารถที่จะแทรกเข้าไปได้แบบนี้นะครับ ข้างในนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับคือกำหนด target ระยะทางอะไรต่างๆมีวิ่งกับจับกับคู่แข่งด้วยนะฮะคือเราสามารถที่จะ competition ได้นะครับกับตัวเองก็ได้แล้วก็สามารถที่จะ มีการ warm up นะครับแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ warm up 5นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้บอกท่าทางนะครับ ถ้าบอกท่าทางได้ก็จะดีนะฮะ แล้วก็ยังสามารถกำหนดระยะทางในต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เนี่ยสามารถที่จะดูได้ทั้งหมดแบบนี้แต่ถ้าเป็นการวิ่งบนลู่นะครับก็จะบอกในลักษณะแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเรื่องของการออกกำลังกายกันนะครับโดยเราจะมีการกดทั้งหมดนะครับก็คือ สองรูปแบบนะครับก็คือการเล่นแบบ other นะครับแล้วก็ตัวของการวิ่งลู่นะครับว่าผลออกมาเป็นอย่างไร การวิ่งจะบอกเวลาระยะทางแล้วก็การก้าว ระยะการเผาผลาญความเร็วเฉลี่ย แล้วก็ความเร็วที่ตอนนี้ที่เราทำได้อยู่นะครับ แล้วก็บอกเรื่องของ heart rate ว่า heart rate เป็นยังไงระหว่างค่าเฉลี่ยกับค่าสูงสุดแล้วก็ real time เอาละครับเวลาที่เราจะหยุดนะครับ เรากดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะ pause นะครับ เราสามารถที่จะหยุดในการปัดฝั่งซ้ายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นโหมดของการวิ่งนะครับ โดยการวิ่งนั้นจะมีเรื่องของdistance บอกว่าเอ้ยอาจจะมีการ calibrate ใหม่นะครับ เมื่อกี้นี้อาจจะไม่ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะปรับลงนะครับ ประมาณ 2 กิโลนะครับ ก็สามารถเลือกได้แบบนี้นะครับ สมมติ 2.01 กิโลนะครับ เมื่อกี้นี้จากเครื่องนะครับ นี่แล้วมันก็จะบอกผลนะครับ ก็คือระยะทางที่วิ่งไป นะครับ แล้วก็เวลานะครับ ความเร็วเฉลี่ย แล้วก็รวมถึงแคลอรี่นะครับ นี่แล้วก็มีบอกความเร็วว่าความเร็วที่สูงสุดนั้นนะอยู่ในช่วงไหนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ heart rate เป็นกราฟนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะบอกได้ตรงอยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงบอกเป็นโซนนี่สามารถใช้ได้ว่าเอ้ยเราวิ่งโซนไหนเยอะนะครับ โซน4นั่นเองครับ แล้วก็ที่เหลือนั้นก็จะสามารถที่จะดู กดปุ่มเพื่อจะ back กลับหรือว่าจุดเพื่อรีซอมใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน สมมุติเรากดนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เมื่อกี้นี้นะครับ นี่พอเรากด back กลับไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นหน้าหลัก อันนี้ก็คือฟีเจอร์ของในเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองครับ ว่า มันสามารถบอกอะไรได้บ้างแบบนี้ เดี๋ยวเรากลับไปที่สตูดิโอดูในแอปพลิเคชันกันว่าผลการออกกำลังกายของเราเป็นอย่างไร รวมถึงผลการนอนด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ หลายที่อาจจะยังไม่ได้บอกนะครับว่าในโหมดออกกำลังกายรอบนี้มันจะมีโหมดของระบบประหยัดพลังงานนะครับ ชื่อว่า Exercise Power Saving Mode นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน Setting แต่ว่าจะทำงานก็ต่อเมื่อว่าเรากดเข้าไปในโหมดออกกำลังกายแล้ว จุดเด่นของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของเราเปิดปุ๊บเนี่ยจะมีการประหยัดพลังงานเกิดขึ้นก็คือมีการปรับเรื่องของการใช้ GPS นะครับ แล้วก็ heart rate ได้เหมาะสม แล้วก็สามารถที่จะรับสายโทรออกอะไรได้อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าในเรื่องของเสียงที่เป็นไกด์จะไม่ดังนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน แล้วก็เวลากดเปิดปุ๊บ มันก็สามารถที่เปิดแบบนี้ แล้วมันก็จะเตือนเรานะครับ แบบนี้เลยกดปุ๊บ แค่นี้ระบบเปิดแล้วพอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ ระหว่างที่เราออกกำลังกายไปปุ๊บเนี่ย ข้อมูลต่างๆก็ยังบอกเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนนั้นก็จะลดลงไป แล้วก็ GPS นั้นอาจจะลดทอนเรื่องของความเข้มของการจับสัญญาณ heart rate ก็จะลดลงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าข้อดีคือสามารถที่จะใช้งานได้นาน แล้วก็ Always on Display ก็จะปิดด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดหยุดออกกำลังกายนะครับ สมมติเรากด End เนี่ย ตัว power saving mode ตัวนี้ก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติครับ สำหรับในตัว Samsung Health นะครับ ก็จะมีการบอกข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดอยู่พอสมควรนะครับ โดยสามารถที่จะบอกได้นะครับว่าวันนี้เราวิ่งไปแล้วเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็มีกราฟที่บอกค่อนข้างชัดเจนนอกจากมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น GPS นั้นก็จะมีการบอกเรื่องของพิกัดด้วยนะครับ ว่าเราวิ่งที่ไหนบ้างเนี่ยครับ แล้วก็รวมถึงการนอนนะครับ ที่เราสามารถดูข้อมูลได้ละเอียดแบบยิบยิบเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มันจะมีการบอกเรื่องของ heart rate แบบค่อนข้างที่จะเป็นกราฟและถวนบอกอุณหภูมิได้ด้วย แต่ว่าผมไม่ได้เปิดให้มันมีการวัดการกรนนะครับ ซึ่งสามารถวัดได้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องการออกเอ็กซ์ไซส์นะครับ ว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าในการออกกำลังกายได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ในวันเดียวเราอาจจะออกกำลังกายได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็ยังมี คะแนนนะครับหลับนอน เราก็สามารถที่บอกการนอนได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ บอกระดับออกซิเจน บอกเรื่องของ อุณหภูมิ การกรน แต่ว่าเราไม่ได้บอกไว้นะครับ ไม่ได้ให้มันวัดนะครับ เราก็จะสามารถที่จะวัดได้นะครับ แล้วก็มีการให้คะแนนการนอนด้วย รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆที่ทำให้เราสามารถนอนหลับได้ง่ายมากขึ้น ถ้า coaching ครบ 7 วัน เราจะรู้ว่าเรานอนหลับแบบสัตว์ประเภทไหนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เดิม ที่เหลือนะครับ พวก consumption นะครับ ตัวนี้ อ๋อ body composition นะครับ ที่เหลือนะครับก็คือ body composition เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์เดิม ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็มีค่าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น AEG index อันนี้ยังเป็น lab อยู่นะครับ ถ้าสมมติขึ้นมาก็ ไม่มีผลอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Samsung Health ครับ แต่ว่าถ้านั่นคิดว่าหมดแล้วนะครับสำหรับในตัว Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับ เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันชื่อว่า Galaxy Wear นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง 1 สามารถที่จะเปลี่ยนหน้านะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปซื้อหน้าปัดตามที่เราต้องการนะครับ ทั้งแบบฟรีและแบบเสียตังค์นะครับ อันที่2นะครับ ก็จะเป็นตั้งค่าแอป แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดจากในเครื่องมือถือ Android ได้นะครับ ส่วน Type นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้แบบนี้ แล้วก็มี Quick Panel นะครับ สามารถที่จะดูข้อมูลได้ Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับ จะมีแค่รุ่นเดียวนะครับ คือรุ่น LTE เท่านั้น ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีหน้า Setting แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มซิมการ์ดเข้าไปได้ผ่าน Mobile Plan แล้วก็รวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆนะครับ แบบนี้ก็คือง่ายยกการตั้งค่าจากมือถือทั้งหมดอะมาใส่ไว้ใน Smart Watch เลยนะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้พลังงานกันนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรามีการออกกำลังกายแล้วก็มีการเดินอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งวัน ดังนั้นเนี่ยในการใช้งานของเรานะครับ เราเปิด Always on Display ด้วยนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ 65% นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ใช้งานเยอะๆทั้งวัน แล้วมีการกดออกกำลังกายแบบยาวๆนะครับ ก็พูดเลยครับว่า แบตเตอรี่นั้นอ่ะ1วันตอนนี้มันหายไปแล้วประมาณเกือบ 30% นะครับ ผมคิดว่ามันหายเยอะไปนิดหนึ่งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า เป็นคนที่ใช้เยอะนะครับ อาจจะแนะนำว่าอาจจะต้องมีการชาร์จประมาณ 1.5 วันนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แต่หลายคนก็สงสัยว่า อ้าวพี่ ก็ในเมื่อมือถือมันสามารถชาร์จได้ มันก็น่าจะต้อง วางได้สิ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเปิดในเรื่องของระบบ charging กันนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบระบบของ Wireless Charge กันนะครับ ว่าการชาร์จไฟของเจ้า Samsung Galaxy Watch Ultra นั้นเป็นอย่างไร เริ่มจากของมือถือนะครับ อ่ะเราวางแบบนี้ แล้วเราก็ให้ตัวนาฬิกาวางไป This charger isn't compatible with your watch หรือ ที่ชาร์จตัวนี้มันไม่สามารถที่จะชาร์จนาฬิกาให้คุณได้นะคุณ ก็คือเท่ากับว่ายังไม่สามารถที่จะชาร์จระบบ wireless charge ได้นะครับ เหตุผลคือ ไอ้ขั้วชาร์จเนี่ยใหญ่นะครับ แล้วก็ประกอบกับมือถือมันจะมีขั้วชาร์จที่เล็ก อ่ะไม่เป็นไรครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบจากอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ แท่นชาร์จของเดิมนะครับ ว่ามันจะเข้าไหม อันนี้คือแท่นชาร์จของเดิมนะครับ เป็น Trio ครับ อ่ะเรามาลองวางกันครับแปะ ตอนนี้มันขึ้นว่า ชาร์จได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองปล่อยก่อน เพราะว่าบางทีมันอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะฮะ เนี่ยครับก็คือ charging ของมันชาร์จได้นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมง14นาทีนะครับ แล้วที่ชาร์จของมันนะครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้นั่นเอง เราเสียบกับที่ชาร์จปกติแล้ววางเข้าไปนะครับ นี่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาเท่ากัน ดังนั้นมันไม่มีระบบ wireless charge ที่เร็วสำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับ ยิ่งใช้มันเหลือน้อย มันก็จะชาร์จไฟช้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เรื่องราวของ Samsung Galaxy Watch Ultra เราไปสรุปกันดีกว่าครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดทั้งหมดนะครับคลิปอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่คือ brand new จริงๆเพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับ Samsung นะครับ แม้ว่าฟีเจอร์นะครับหลายคนอาจจะดูบอกว่าที่ผมอธิบายไปนั้นอาจจะมีความคล้ายคลึงกับ Samsung Galaxy Watch 6 ที่เปิดตัวไป แต่ว่าในเรื่องของระบบ AI ที่มาช่วยเหลือนะครับในการทำงานต่างๆของตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นระบบการจับการออกกำลังกายอัตโนมัติ หรือจะเป็นในเรื่องของการวัดการนอนที่แม่นยำมากขึ้นทำงานกับเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ทำให้ในเรื่องของการบอกสุขภาพนั้นนะมีความแม่นยำมากขึ้น การรองรับฟีเจอร์ต่างๆของทาง Wear OS ก็ทำให้ตัวนี้น่าใช้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ หลายคนก็คงสงสัยว่าแล้วราคาของมันอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ ถ้าไม่รับส่วนลดตอนเปิดตัวเนี่ยมันจะมีความน่าสนใจไหม ก็พูดเลยครับว่าถ้าคนที่อยากได้ Galaxy Watch ที่อยู่ได้นาน แล้วก็มีความอึดถึกทน เป็นคนที่ดำน้ำบ่อย เป็นคนที่เอา adventure บ่อยนะครับ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้ค่อนข้างครบ ถ้าใครชอบตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น ซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าหมดโปรไปแล้ว ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้รุ่น LTE ของปีนี้ ก็ต้องรุ่นนี้เท่านั้น เพราะว่ารุ่นอื่นนั้นไม่มี LTE แล้วนะครับ รุ่นอื่นบลูทูธล้วนๆเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ แล้วเราจะได้ Watch 7 ธรรมดามารีวิวหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามในอนาคตเช่นเดียวกันครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/bigliveblog เช่นเคยครับ